วันนี้อยู่กับสหายทั้งหลาย สหายนี่ สหายดำว่าไงไอ้ดำ ดำมองกล้องสิ <coughs> โน่หัวนะ ดำปวดหัวแน่เลยเนี่ย ไปเชื่อโน่น้อยเอา โน่หัวโน่หัว โน่ให้หน่อยหน่อยเนาะ เฮ้ย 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 อย่ามองหน้า หมาอะไรตัวเลยนะครับสามตัว มันค้างไว้ น้องเชื่อชื่อน้องชื่อน้อง ชื่อน้อง น้องลง สองมันได้ละมันได้ หน้าตานี่เหมือนอันนั้นเลย หน้าตาตัวนี้เหมือนแว่นเลย หน้าตาเธอนี่เหมือนแว่นเลยนะ โน้หัวไหมปวดหัวไหมโน้เนี่ยเอา อยู่เฉยดิ อยู่เฉยอยู่เฉย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเจอหมานี่หมาไม่กัดนะ อ๋อ หมาไม่กัดนะบอกว่ารู้จักกัน เราจะเหลือโมเอเราเดี๋ยวโม เอเราดีเลย เดี๋ยวเยอะไปยังหรอ บอกว่าถ้าเป็นคนนี่กัดนะครับ โดยยกเว้นผมเขาไม่กัด เอ็ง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  กัดใช่ไหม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 ใช่ไหม กัดเหรอ ไม่กัดหรอกครับไม่กัดหรอก เป็นเพื่อนกันอ่าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็แม่กะแม่กะเกิดมาใหม่ละ แม่เกิดมาใหม่ว่าไง สวัสดีจ้า หืมหืมหืม ไม่มีไม่มีตัวไหนกัดเลยนะครับ สรุปแล้วเป็นเพื่อนกันทุกคนเอ้ย เป็นเพื่อนกันเลยทุกตัว เนาะ อยู่บ้านพี่ชายวันนี้มาอยู่บ้านพี่ชายนะครับ บ้านพี่ชาย เนาะ เลี้ยงไก่ป่าไก่ป่า นี่ไก่ป่าแล้วโมโอ้ระบุโมโอ้อะไรไปออะไรนั่นออะไรนั่น ไก่ป่านะครับนี่ นี่สองตัว สองตัวครับ เลี้ยงนะครับ พอดี ได้แม่มาเขาเลยโอ้โอ้โอ้ปีเดียวแล้วมั้งเนาะ
อ๋อพี่เด้
ทุกคนเอาปีน่ะเนาะ เออแกเลยก็ไม่ปีแกเลยควาย
โอเคเบล
เบลเนาะ
เบลพู
จุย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 อ้าวจุยจุยจุย
อะกูอ่ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเบลเราคือ
เดี๋ยวท่อเราท่อท่อไว้เลย เดี๋ยวเราท่อไว้
แล้วก็ดาราโชล่าเนาะ
เลย
เบ้เราช่วยเนี่ยเบ้เราอะไรเบ้